ดูคุณแจน คุณแจนต้องดีใจนะคะ ว่าขนมคุณแจนอร่อยมาก
หวานกำลังดีมาก ไม่หวานไป
ทุกคนคะ แจนได้จัดเค้กวันเกิดให้พี่ป้องณวัฒน์ค่ะ อันนี้จะเป็นออเดอร์ของไทยรัฐนะ แล้วทุกคนดูคุณปาร์ตี้ไทยรัฐส่งคลิปอันนี้มาโอ้ดีใจมาก ทุกคนดูนะ
ขนมเป็นไงบ้างคะแซ่บ
โอ้ย
ขนมเขาอินเตอร์ เป็นไงแซ่บ คุณโจคุณพี่ต้นขนมเป็นไงบ้างคะ หมดแล้วจ้า
สุด
ดูคุณแจน คุณแจนต้องดีใจนะคะ ว่าขนมคุณแจนอร่อยมาก
หวานกำลังดีมาก ไม่หวานไป เลิศ
คุณจุ๋มครัวซองเป็นยังไงบ้างอ่ะ ไปกินปูไปแล้ว ถามครัวซอง
อร่อยมากครัวซองกินหมดไปแล้วเพราะยายปาร์ตี้ถ่ายไม่ทันฉันกินเร็วมากเพราะว่ามันอร่อย ถ้าไม่อร่อย
สุดยอดไปเลยค่ะ และดูเค้กค่ะ ก็คือน่ารักนี่คือทีมงาน
น่ารักไม่ไหวแล้ว
กระจายกันไปหมดแล้วนะคะ เป็นร้านเค้กเจ้าประจำ น่ารัก เจ้าของร้านใจดี เจ้าของร้านน่ารักที่สุด
ใครอยากทานขนมที่ไม่ใส่แป้งไม่ใส่น้ำตาลดีต่อสุขภาพแบบนี้ทักมาได้เลยนะคะ